โอเคครับผมก็กราบสวัสดีฮะพบกับผมเช่นเคยนะเม้งซัง100ซิ่ง Channel นะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนๆมา test รถที่ อะไรวะ <laughs> สิริชัยมอเตอร์เซล <laughs> มา test เจ้า Duke 790ใช่ไหมวันนี้ก็พบกับเซลล์พี่
Okay.
สวัสดีครับทอมครับผม
ครับผมกับพี่ทอมเหมือนเดิมนะฮะเช่นเคย <laughs> เดี๋ยวให้พี่เขา พูดถึงรายละเอียดของเจ้าตัว KTM 790 Duke กันดีกว่าฮะ
ก็
Okay.
ครับผม
Duke นะครับ KTM ก็จะขึ้นชื่อเรื่องพวกรถเป็น naked bike
อ๋อครับผม
เป็นรถที่ว่าจี๊ดจ๊าด
อืม
เป็นรถ stunt
ครับเดี๋ยวผมมาทางนี้ดีกว่าเพราะว่าแดดไอ้ส่องมันนะนี่พี่
ครับ
<laughs> โอเคพี่ไปยืนฝั่งนู้นเลย
ก็เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องแบบรถ naked เป็น stunt นะครับกับ
อ่า อ่า
เซีย ครับผม
อืม ครับ
อารมณ์ KTM ก็อาจจะแบบ ซาซ่า
อืม
แบบผจญภัย
อ๋อลุยลุย
ลุยๆ stunt อะไรแบบนี้
ลุยลุย อ่าครับผม
คือจะแนวนี้
แนว
นะครับจะแนวนี้ครับผม
อ่าฮะ ครับ
เป็นรถที่มีน้ำหนัก เบาค่อนข้างเบากว่าแบรนด์
อืม แบรนด์อื่น
อื่น
อ๋อ
นะครับ จะเน้นเรื่องน้ำหนัก ส่วนตัวนี้ก็ซีรีส์ของเขาก็ Duke นะครับ Duke จะเป็น
ดุก
naked
อันนี้เป็นตัวที่เพิ่งเปิดในบ้านเรานะพี่เนาะ
เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราเพิ่งเปิดตัวในบ้านเรา
แต่ เพิ่งเปิดตัวในบ้านเรา
ไม่นานนี้เอง
อ่าฮะ
ขนาดเครื่องยนต์ก็2สูบ
สองสูบ
790
790
ครับผม700
ซีซีนะฮะ
ครับผม
อืม แหมแต่มีที่จงที่จับอะไรนะ ดี
อาจจะแบบ ตัวจริงอาจจะไม่เหมือนในรูปบางที
เออ
ดูในรูปอาจจะตัวใหญ่
อาจจะตัวใหญ่แต่พอเห็นตัวจริงปุ๊บเฮ้ยไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เลยครับกับ
<laughs> คือแบบ
เครื่องยนต์
จะใช่ขนาดเครื่องยนต์แบบ 790อ่ะ
แบบบางทีนึกว่า790
มันตัวมันต้องใหญ่ ต้องบึกต้องอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมว่ามันดูเพรียวอ่ะพี่
ครับ
ใช่ไหมมันดูเพรียว ดูด้านข้างก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าต้องดูข้างหน้าเนี่ยดูมันดูเพรียวแบบมิติแบบ มันดูเพรียวอ่ะมันดูเฉียวมากอ่ะ <laughs> มันดูเฉียวมากเลยเนี่ยฮะดูไฟเอ้ย
ไฟก็จะเป็น
นี่คือ
สไตล์ใหม่ของเขาเลยครับ
มันเป็นจุดขายของดุ๊กแล้วตอนนี้จะเป็นไฟแบบเนี้ย
ครับผม
อือหือ
ก็จะเป็น LED แล้ว LED ครับผม LED รอบคันแล้ว
LED รอบคันนะ
ครับผม ก็ ช่วงล่างก็ WP
อืมนะครับ
ตามยี่ห้อเขา
โห
ชอบใช้ WP
ใช่ไหมครับหัวนี่กรีดโหโคตรใหญ่อ่ะ ผม กำ <laughs> ไม่ถึงนิ้วสั้นอันนี้มันกี่มิลพี่
ตัวนี้ไม่แน่ใจน่าจะประมาณ40กว่ามิลแต่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวข้อมูลจะส่งให้อีกทีนึง
อืม สี่ อ๋อ อ๋อ
ครับ แล้วพิเศษอย่างคือเขามีตัวกันสะบัดมาให้
อ๋อแถม
งานเลย
อันนี้ครับเฮ้ยมันมีกันสะบัดมาจากโรงงานเลยครับ
ครับ
อันนี้ของอะไรครับกันสะบัด
เป็น OEM ของโรงงาน
อ๋ออันนี้ของโรงงานเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เออ ดีว่ะมีไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย
ครับผม
ก็คือมีให้มาแล้ว <laughs> นะฮะดูรอบๆคัน อันนี้ขนาดยางอยู่เท่าไหร่พี่108ป่ะ
ขนาดยางอยู่
ใช่ไหมเออ
180 55
อ๋อ 180
ครับผม
อือหือ
ZR 17
อืม
180นะครับมิชลิน
อ๋อมิชลิน
ครับผมมิชลินยางหลังนะครับ180
ตัวมิชลินนะฮะ ครับ ยางหน้าน่าจะ120
120 70
ครับผมคือล้อหน้าก็มาตรฐานเนาะยาง
R17 เรเดียม
ข้างหน้าก็120แต่ทรง เป็นเอกลักษณ์มากเลยครับมัน
ใช่เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ของ
KTM
KTM เลยฮะ
อ๋อเนี่ยก็เขาก็แนะนำโมโตเล็กนะครับผม
อืม อ๋อ
น้ำมันเครื่อง
อ๋อน้ำมันเครื่อง
คือเขาแนะนำครับ
อืม
เขาแนะนำเขา ถ้ามาศูนย์มาบริการศูนย์อยู่ใน
อ๋อ
warranty ก็เขาจะเติมโมโตเล็ก
อ๋อ
ครับผม ตามที่สเปครถเขา
อ่าฮะ
แนะนำ
อือหือมาเดี๋ยวเราอยาก ไม่มีอยากฟังเสียงแล้วพี่ อยาก
โอเค
อยากฟังเสียงท่อแล้ว <laughs> อยากฟังเสียงท่อแล้ว นะฮะโอ้ท่อเฮ้ย
เสียงสอง
ได้นะสองสูบอ่ะ
ก็ประมาณนี้
Okay.
สองสูบได้นะเสียงก็ ถือว่า แน่นนะ เฮ้ย โอ้โหเวลาเบิ้ลมีเสียงมันแผดหน่อยนะ
เสียงค่อยแผดอะครับ
โหเล้าอ่ะเสียงมันเล้าอ่ะ
มันเร้าใจ
เสียงเล้ามากเลย โอ้โห ถ้ารอบสูงๆนี่แบบเนาะผมว่ารอบสูงแบบคือแบบเร้าใจมาก อ่า โอเคครับเดี๋ยวก็ให้พี่เขาทำการ ลองให้เราดูก่อนหนึ่งรอบสองรอบ <laughs> นะฮะคือท่านั่งนะครับผมคือ มันไม่สูงนะความสูงเบาะมันไม่สูงอ่ะ
ไม่สูงนะครับผมเทียบถ้าเทียบกับ ไซส์เดียวกันก็จะไม่สูง
ผมว่าน่าจะโหต่ำไม่ถึงผมว่าไม่ถึง800 มิลนะ ใช่ไหมฮะ ประมาณ
ผมความสูงประมาณ174ครับ
ครับเนี่ยพี่เขาเต็มพื้นเอ้ยเต็มขา เต็มเลยครับ
ก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้องก็ มาลอง test ได้ที่ศรีชัยมอเตอร์เซลนะครับเตรียมใบขับขี่มาเตรียมใบขับขี่เตรียมถ้ามีหมวกกันน็อกมาได้ก็ดี
อ่า
ครับผม
ครับ โอเคเดี๋ยวพี่เขาลองให้ดูฮะเดี๋ยว เราก็ให้พี่เขาลองให้ดูหนึ่งรอบเดี๋ยวเราทำการลอง นี่ดูตัวแบบเพรียวๆใหญ่ๆเฮ้ย มันก็จะดูแบบแหลมๆอะทรงอะ ทรงดูเพรียวๆเฉียวๆนะครับ นี่ดูลายพี่อะ ฟ้าบ นี่ เฮ้ยโหเสียงคำราม เฮ้ยแต่มองมุมนี้สวยอะ มองมุมนี้สวยมากเลยเฉียวอะคือทรงแบบว่า สีแบบจี๊ดจ๊าดอะ คือสีเห็นสีแล้วก็รู้เลยว่าต้องเป็น KTM <laughs> โอ้โหสีล้อสีจัดจ้านมาเดี๋ยวเรา มันดูแบบดูเพรียวดูพุ่งมากเลยพี่
เบาะสบายมากเบาะเจลนะครับเนี่ย
บอเจลด้วย ว้าว นะครับ เนี่ยดูมุมนี้ผมว่าสวยอะมุมนี้มันดูเต็ม มุมนี้ดูเต็มกว่ามุมฝั่งโน้นฝั่งโน้นดูไม่ค่อยเต็มแต่มุมนี้ผมว่าดูเต็มกว่า โอเคมา สวยสวย อ่ะฮะมาเดี๋ยวเรา ทำการขึ้นคร่อมแล้วก็ลองกันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยว ลองเลยพี่
อ๋อได้เลยครับผม
มา
ก็เหมือนเดิมครับผม safety หน่อยพี่ การสตาร์ท
ก็ โอเคครับก็เบาเบา บิดกุญแจนี่คือหน้าจอของ นะครับ Ready to Race ครับผม
Ready to race มา
เฮ้ยหน้าจอสวยอ่ะเป็นหน้าจอTFT เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ตัวนี้ฮะครับผมใช่ใช่เป็นจอสีแล้วครับผม
ใช่จอสีสวยอ่ะ มันดูสวยว่ะดูแบบ พอขึ้นคอมมาครั้งแรกก็จะรู้สึกก็ โอเคครับ naked ทั่วไปก็ความกว้างของแฮนด์ก็ไม่ได้กว้างมากพอดีพอดี นะ ก็คลัตช์ก็ ไม่แข็งครับก็ นุ่มๆแต่ตึงๆหน่อยๆ โอเคตอนนี้ก็
ได้เนาะ
ครับ สตาร์ทเลยนะจ๊ะ
ครับ
เฮ้ย เสียงสองสูบครับเสียงกระหึ่มมากเลย อ่ะ มาเราไปลองกัน โอ้โห ก็ ซา พูดถึงว่าการพลิกรถ ผมว่า หน้าก็เหมือนจะง่ายนะ แต่ว่ายังดูตึงๆหน่อย ยังตึงๆนิดๆ ตึงๆนิดๆแต่ก็วงเลี้ยว กว้างครับ เดี๋ยวขอปิดหมวกหน่อย ก็ถือว่าเข้าโค้งง่ายครับ มันก็จะพุ่งๆอ่ะ โหบิดนิดเดียว บิดนิดเดียวก็ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวดิ โอ้โห บิดเป็นมาบิดเป็นมา ก็ต้องวนซ้ายแล้ววนขวาบ้างครับ มันจะได้สมดุลกัน <laughs> โอ้ยมีเสียงตดด้วยครับ เบรกแบบหัวทิ่มอ่ะ มีเสียงตดปุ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 ดหน่อยๆด้วย มือ ผมว่าเกียร์งัดยากนิดนึง เกียร์งัดยากนิดนึง หรือว่าผมกำไม่ดีปะ
อีกรอบหนึ่งนะ
ครับผม
ผมลืมถ่ายคลิปขออีกรอบนึง
อ๋อโอเคครับพี่ <laughs> เอา ไป ไม่ถนัด <laughs> ชอบลืมเบรกหลังอ่ะ รู้สึกว่าเกียร์เอ้ยขามันเกียร์มันจะย้อนไปข้างหลังหน่อยนึงอ่ะ มันจะย้อนไปแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเรา ลืมใส่ เบรกมันจะตำแหน่งมันจะอยู่ข้างหลังหน่อยครับ เกียร์ผมว่ามัน เกียร์อาจจะ อย่างที่บอกไปมัน งัดยากนิดนึง หรือว่าผมกำไม่สุดไม่รู้ วงเลี้ยวก็ กว้างครับ วงเลี้ยวกว้าง แต่ก็โอเค เทียบกับTrident ที่ผมได้ลองไปผมว่า Trident คือง่ายกว่า สำหรับ ถ้ามาพูด เทียบกันนะผมให้ Trident ขับง่ายกว่าแล้วก็ สนุกกว่า อันนี้พูดถึงมันก็
Okay.
feel มันก็คนละ feel นะ ก็คล้ายๆกันแหละ ประมาณนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าได้ ความร้อนของเครื่อง โอเคครับผม สัมผัส ความร้อนของเครื่องแล้ว
ปกติครับความร้อน
<laughs> โอเคฮะความร้อนปกติเนาะ <laughs> ครับโอเคครับก็ feel ก็ประมาณนี้ครับผม ที่บอกไป มันจะดิบกว่า ตัวTrident ตัวใหม่ <laughs> ที่ผมได้ลองมา <laughs> ผมว่า Trident ขับ smooth กว่า พุ่งนุ่ม อันนี้มันรู้สึกว่า ดิบกว่า แต่พูดถึงว่าสนุกไหมผมว่าโอเคนะสายลุยๆโอเคได้ torque มันแรง โอเคครับก็ประมาณนี้ แล้วกันเนาะ ในการมา test เจ้าตัว KTM 790 Duke นะฮะ
Okay.
นี่ โอเคคลิปนี้ก็ ขอตัว ลา เพื่อนๆไปแค่นี้แล้วกันเผื่อเดี๋ยวผมว่างๆผมอยากลองแม่งทุกรุ่นนะ <laughs> ในร้าน <laughs> อยากลองทุกรุ่นในร้านโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยว กับผมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้เขาให้พี่ ให้พี่ทอม ปิดคลิป ให้นะฮะถ้าสนใจจะมาลอง ติดต่อได้ที่พี่ทอมนะฮะ
ทอมครับผม
ครับผมที่ศูนย์สิทธิชัย
สิริชัยรถเซลครับ
โอเคครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อพี่เข้ามาได้เลยนะฮะขอเบอร์โทรย้ำเบอร์โทรพี่
0925061713
โอเคครับผมก็สามารถที่จะโทรมาแล้วก็ add ไลน์ได้เนาะพี่เนาะโอเค
add ไลน์ได้ครับ
add ไลน์แล้วก็คุยกับพี่เขาแล้วอยากจะ ลอง รถรุ่นไหนตัวไหนอะไรยังไงก็ค่อยติดตาม พี่เขาได้ครับผมก็คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้แล้วครับ โอเคก็ประมาณนี้ถ้าอยากให้ผมไปลอง ตัวไหนอะไรไงก็คอมเมนต์มานะฮะผมก็อยากไปลองแม่งทุกรุ่นเลย <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ